สวัสดีครับ มาพี่น้องมาพบกับไอ้กวางคือเก่าครับผม ไอ้กวางพากินเด้อ มื้อนี้น้ำลายแตก นี่เนาะ ขามอ่อน ขามน้อยบ้านเฮาขาดแต่ปู บ่ได้ไปหาปูน้อยมา มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง มาครับผม นี่ น้ำพริกเขา คนๆเลยเหนียวตุ้ยเลยนี่พี่น้อง โอ้ย ข่อยเห็นข่อยอดใจบ่ได้ น้ำลายแตก อดใจบ่ไหว มามามา นี่ อู้ สุดยอดเลยพี่น้อง มา มื้อนี้น้องโอทีบ่ได้มานำครับ น้องโอทีไปโรงเรียนครับผม กินผู้เดียวแข็งๆ อดใจบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ กับไอ้กวางพากินคือเก่าครับ สุดยอดจังซี่เลยนี่ เมนู ถาม เอา โอ้ ถ้าแม่นปูน้อยพร้อมพี่น้องเอ้ย ข่อยว่าแจ่มเลยน่ะ <laughs> สุดยอดเท่านั้นเลยน่ะ นี่ มะขามต้องคู่กับปูน้อย ปูไต ปูไต มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กวางนำเด้อครับเด้อ มื้อนี้กินเมนูเปรี้ยวปาก ส้มเขียว แซ่บนำกันครับ เนาะ เนาะ โอ้ สุดยอดเท่านั้นเลย ขำนะ เนาะ คักๆ เมนูนี้ตาแจ้งพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับ <laughs> สุดยอดเท่านั้นเลยมื้อนะ อากาศแดดร้อนๆ เนาะ แจ่วข้นๆ โอ้ น้ำลายแตก เอาอีกกันเนาะ โอ้ เมนูตาแกงครับ <laughs> มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนี่ย โอ้ อดใจบ่ไหวดอก เห็นมะขามนี่ แดดร้อนๆ นี่ เนาะ โอ้ แซ่บ พี่น้องเอ้ย คันมีปูน้อยมาไต่นำนี่ โอ้ สุดยอดเท่านั้นเลย คักอีหลี เมนูนี่ อ่ะ คำนี้พี่น้อง แซ่บ โอ้โห ขนคิงลุก <laughs> พี่น้องมา พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยนะพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ใส่ลงไป เบิดนี่ให้โทษเด้อพี่น้องเอ้ย กินหลาย กินได้อย่าเกินประมาณ มะขามเลยนะ มันเป็นยาระบาย พี่น้อง แม่นบ่ ยาระบายครับ บางคนก็ระบายหนัก บางคนก็ระบายอ่อนๆ <laughs> แล้วแต่ธาตุของแต่ละบุคคลนะครับนะ ไปบอกอันแนวนั้น มาจัดแนวนี้เลยพี่น้อง คำโอะๆ เลยนะ โอ้ ไหลลงเบิดพี่น้อง โอ้ อื้อหือ เจ้า เอา ว้าย ตาแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนะ สุดยอดแล้ว อ้าย <laughs> เปรี้ยวจี๊ด เผ็ดพร้อมพี่น้อง เมนูดี เมนูนี่เด็ดๆ เด้อพี่น้องเนี่ย นี่สูตรนี่เด็ดเด็ดเลยเนี่ย จี๊ดจ๊าด สดชื่น กินบ่ไหวแล้วพี่น้อง ได้ส่ำนี้เลยนี่ เหลืออยู่เนี่ย กินหลาย กินเกินประมาณบ่ได้ครับ มันให้โทษคือกัน กินหน่อยก็เป็นยา กินหลายก็จั่งว่าล่ะครับ เอา คันคลิปนี้ก็ลากวางลาส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้กวางเลยเด้อครับ ฝากกดไลค์ให้นำแน่ กดไลค์กดแชร์นำแน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดก็ขอลาส่ำนี้เด้อครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ